แปลงพ่อเดี๋ยวฉีดสารเมื่อวาน
ใช่
วันนี้ดอกออก
ออกไม่ได้ดูดอกดูอะไรเลยมาเดินดูอีกทีอะตายออกหมดแล้ว
ไม่ใช่มันออกรอมัน
มันออกรอไง ผมไม่ได้เดินดูไง เนี่ยนี่ก็ออกแล้วเนี่ยครับเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย กำลังขยับออกเต็มหมดเนี่ยครับเนี่ย
นี่มันแทงออกอันเดิมเนี่ย
ถุงเนี้ยไล่น้ำ ใช่
นี่ออกหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยดูใบ
แต่ยังไม่หนาตาเท่าไหร่เนาะ
ยังต้องไล่ได้น้ำถึงจะหนา
ยังเขาเพิ่งเริ่มไงเพิ่งฟอร์มเนี่ยข้างๆออกมาเลยเนี่ย
เพิ่งเริ่ม
เดี๋ยวเขาให้น้ำเขาก็จะพุดออกมาละ
ออกข้างต้นมาเลย
มันต้องน้ำอย่างเดียวชั่วโมงนี้
ลุงแดงค่ะไหนเนี่ยลุงแดง ไปไหนแล้วลุงแดงฉีดสารก่อนเขานะ
เนี่ยนี่ไม่ได้ทำสารออกหมดแล้ว
โอ้โห
เนี่ย
เมื่อวานวันนี้ออกเลย
ขยับเต็มหมด
ลุงแดงเขาไม่ได้ทำสารเขาก็ออกเต็มเลย
เนี่ยออกหมดแล้วไม่ได้ทำสาร
เออมองไปขาวๆเต็มเลยกิ่งใหญ่อะ
ครับ ไม่ได้ทำสาร
แปลงนี้ใช้อะไรไปบ้างอะ
เนี่ยใช้ของเขาเปลี่ยนมาใช้ของเขาหมดเลย
12 6 2เหรอใส่ปุ๋ยไหม
ใช่ครับใส่
โอ้สุดยอด
มาดึงตอนท้ายตอนฝนชุดใหญ่
อืม
ขนาดไม่ได้ใช้เต็มตัวนะเพิ่งมาใช้
เพิ่งมาใช้ทันอยู่ใช่ไหมทัน
ใช่แล้วผมมาเร่งรอบตอนหลังอีกสามรอบ
โอ้โห
อัดใบ5 วันอัด5 วันอัด5 วันอัด
ฉีดสารแล้วออกอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยทำไมฟอร์มดีอย่างเงี้ยพ่อ
ถ้าให้น้ำมันจะพุด
ฟอร์มดีอ่ะ
เปลี่ยนไม่เป็นนะ
เอาไปไหนแล้วพี่นุกเราเนี่ย
ทีนี้เจ้าร้านล็อกเนี้ยเฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
จริง
มึงอยู่ไหนเขา
ไม้มันไปนู่นด้วย
ถามหาไม้ไปนู่นด้วย
ฮะ
ไม่อยู่นู่น
อ๋อ
ดีมากเลยทำไงต่อเนี่ยดอกมาอย่างเงี้ยเนี่ย
รอให้น้ำครับพรุ่งนี้
ขึ้นน้ำไม่กลัวเลย
ครับ ไม่กลัวแล้ว
ซัดยาวเลยนะ
ชาร์จยาวเลยครับ
หุยข้างบนเยอะอะ
เยอะข้างบน
โอ้ยมีทุกกิ่งเลยนะเนี่ยนุ๊ก
เยอะเยอะเยอะนู่นอะ โอ้โหข้างบนนี่เป็นหลุดเป็นในนั้นนะ
ทุกกิ่ง
มาหัวมาแหวงอะ
โอ้โห
แต่ตามเขาไม่ทันนะ
เหรอ
แต่ตามสวนคนนี้เขาไม่ทัน ต้องเร่งรอบหน่อย เขาไปยาแล้วเรายังแค่นี้อยู่เลย
กดดันกันน่าดู
ครับกดดันกันน่าดูช่วงเนี้ย
ไม่รู้กล้องเห็นมั้ยเนี่ยข้างๆเนี่ยออกมาถึงเนี่ย ถึงโคนเลย ถึงโคนเลยเนี่ย กล้องเราตามไม่ทันแล้ว
มาเกือบทุกต้นแล้วครับ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
นี่ก็มาหมดแล้วเนี่ย
ความเหลืองไม่เจอเลยอ่ะมารอบเนี้ย วิดีอ่ะดีดี ดี นี่ออกแอนข้างนะ
เนี่ย ออกยังต้น
ให้น้ำนี่โอ้โหถ้าพรุ่งนี้ให้น้ำมาลืนนี้มาดูได้เลยเนี่ย
ต้นนะ
ใช่
โอ้จะออก
กิ่งบนหัวพี่ยศอ่ะไม่รู้กล้องถึงป่ะ
เห็นแล้วครับใช่เนี่ย
ถ้าเป็นผมนะ
อย่างนี้ถือว่าออกกำลังดีนะ
สวยอ่ะ
ผม 4 ชั่วโมงแล้วมา
ถ้าออกแบบว่าไม่กำลังดีมันต้อง
ไม่
ดู
ไม่
อะพี่ยศนี่ยังไม่ได้ขึ้นน้ำมันออกขนาดนี้นะ
นี่มันเยอะดูมันออกข้างต้นเห็นไหม
จริงพี่เห็นแล้ว
ชั่วโมง ไม่ได้ต่างกันเลย
ถ้าขึ้นน้ำออกยันปลาย
40 น้อยกว่า
อย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ยทะลัก
เยอะเยอะอย่างเงี้ยไม่น้อยหรอก
ต้นสาวด้วย ออกไป
อะไร
คนละเรื่อง
เปล่า
ก็มันออกยันข้างต้นอย่างเงี้ยมันจะไม่เยอะได้ไงอ่ะ
กูว่าระหว่าง 40ก็ ต้องใช้หลวงพ่อกวินแล้ว
นี่ก็ออกหมดแล้วเนี่ยทุกต้นนะ
แต่ศิษย์หลวงพ่อกวินเนี่ยกูต้องบูชาหลวงพ่อกวินแล้ว
เอา แขวนต้นเลย
ทีแรกอันนั้นก็ยังทำหลวงพ่อป้อมมาใช่ไหมเราก็ทำ
อ๋อ
นี่พี่แดงนี่มันต้องแบบนี้ที่ชัดๆอ่ะ
พี่กวิน
แล้วจะอยู่วัดไหนเนี่ย
ฮะ
นี่
วัดไหนอ่ะ
ไม่มีสังกัด
พี่แดงนี่มันต้องแบบนี้ของที่แดงมันต้องแบบนี้เนี่ยพี่แดงของที่แดงต้องให้ออกแบบนี้นะ
ไหน ไหน
นี่
เออ
ที่แรก
กูจะเอาออกแบบเนี้ย
แดง เนี่ยที่แรกไม่มีเนี่ยขึ้นหมดละ
เหรอ
เนี่ย
เนี่ย
เต็มหมด
ที่แดงต้องเอาออกให้ออกแบบนี้นะถึงจะชัดเนี่ย
เออเออใช่
เอ๊ะ12 6 2เราใส่ไปกี่วันน่ะพี่นก
ตอนนี้ได้เดือนนึงพอดี
อ๋อก็ใช้งานเต็มที่เลยนะ
เต็มที่
เต็มแล้วใช่ไหม
มันดึงออกมาเต็มที่เลยนะ
โอ้โหพ่อ
ครับ
ต้นนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แน่นตึบ
วันนั้นเรามา
เรามาเป็นสีทอง
เป็นสีทองเป็นหมอนทองของแท้
หมอนทองของแท้ แต่ว่าเขาคงเขียวเต็มที่แหละเพราะว่าเดี๋ยวรอปรับปรุงดินให้มันดีกว่าเดิม เราฉีดทางใบก็ได้ประมาณนี้นะ
ครับ
โอ้แต่ใบสวยอะ
อุ้ยแต่ ใบใหญ่มากเลยนะ
ใบไม่กรอบเลยพ่อ
ใบไม่กรอบเหมือนก่อนเลยใช่ไหมความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเยอะ
ไม่ก๊อบแคบเลยไม่มีเสียงก๊อบแคบแค่อะไรเลย
คนละเรื่องเลยพอมองไปทั่วไปมันก็แตกต่างจากแปลงนั้นแล้ว
รอบก่อนเหมือนเรามีรูปอยู่เนาะต้นนี้เนาะ
มัน ครับ ฮะมี
เนี่ยแหละเรายืนเหลืองกันเลย
เหลืองเลย โอ้โหสวยนะพ่อสวยกว่าเดิมเยอะเลยอะ
ผิดหูผิดตา
ครับ
แล้วใบพ่อแบบว่าดูสิ
ฮะ
โอ้โห
ครับ
นี่ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าใหญ่ธรรมดานะเนี่ย
เป็นอะไรกัน
ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่3 วันอะ
ใหญ่3 วันยังไม่ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่มาก
อยู่ 3 วัน
ความแปลกเป็นไงรู้ไหมหลักมีดอกหมดแล้วน่ะ
โอ
ไป้ดูเลยครับไปดูเลยน่ะ
ไหน เอา
รักมีดอก
แอบมีดอกมันสมบูรณ์เหรอพ่อ้
โอ
ประมาณว่า
อ๋อสมบูรณ์เกิน
ไม่ได้เข้ามา2 วัน
อ๋อไม่ได้เข้ามา2 วันเปลี่ยนเลยเหรอพ่อ
ดูที่เปลี่ยนเลยครับดูได้เลยน่ะ
โอ้ ไหนดูดอกของคุณพ่อหน่อยสิ
ของจริง ความตาดอกขึ้นมาเต็มหมดเลย
โอ้ พ่อสะสมอาหารบ้างหรือยังคะเนี่ย ใช้ผึ้งน้อยยัง
ก็ ใช้ครับใช้ไป
ใช้ทางใบเนาะ
ครับใช้ทางใบไป 3 รอบ
อ๋อ
พึ่งเทอร์โบ
ผึ้งเทอร์โบ
ครับผม
ไอไนโตรแพนเนี่ยนะ
ใช
นะฮะ
3 ร่อบ
ครับ
มาเลยเนี่ยข้างนี้ก็มาแล้ว
มาหมดแล้วครับ
มาหมดเลย
มาหมดแล้ว
ดีเข้าไปตัวนู้นอยู่ครับ
มาหมดแล้ว
อุ้ยยอมใครไม่ได้นะเนี่ยพ่อแถวนี้เขาไม่ได้เลยไม่ได้เลย
นะ
แถวนี้เขามากันแล้วนะพ่อนะ
แปลงข้างๆเขามากันแล้วเรายอมไม่ได้
ครับ ตามทัน
<laughs> ตามทันอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ ของเรามันดีเนาะ
เดือนฟ้าเองอะ
เดือนกว่าๆจากเหลืองๆกลายเป็นเขียวได้อ่ะ
จากที่ว่าไม่น่าจะเอาลูกได้
โอ้ มายังตกใจอ่ะเหลืองโซนข้างล่างนี่เหลือง
เหลือหมดครับรอบนี้ผมไม่ได้ไม่เอาเลยไงกะ
เหลืองหมด
ใบเหลือง
ว่าไม่เอาปีนี้ฮะ พอ
พ
ฟื้นต้นมาก็รักออกดอกเองเลย
อฟื้นต้นออกดอกเฉยเลย
ครับ
แหมตอนแรกพ่อบอกว่าปีนี้จะไม่ได้อะไรละ
เนี่ยนะ จะไม่เอาไงที่แรกว่าจะผมว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ยมันใช่หมดไปต้นนู้นดีกว่าต้นนู้นก็มี
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
จะมาทำเครื่องทำอะไรก็ไม่งั้น
โอ้โห
ดูครับ
ชี้หน้าเราแล้ว
อืม
โหบนกิ่ง
ตาดีๆดูแล้วเนี่ย
เยอะ กิ่งที่ออกข้างๆเยอะ
อุ้ยพ่อมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยกำหมัดแล้ว ข้างบนนี่มีพวงใหญ่นะพ่อนะ
ฮะ
ข้างบนนี่
ของเขาดีจริงๆใช่
ดีจริงๆ
ข้างบนดอกจะหอมด้วยแล้วบ้างนะ
อย่างนี้ใช่ครับ
อุ้ยนี่อ่ะพ่อ อ๋อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
มาหมดแล้ว
คณะข้างล่างก็เจียวจ้าวอะไรกันเนี่ย
เอาตายแล้ว
เขาไม่รู้
คณะข้างล่างก็ตื่นเต้นเหรอมันเป็นไงข้างล่างอ่ะ
เนี่ย ขนมขนงยังไม่ได้สอยได้อะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะว่าเดี๋ยว
เอ อ
ดูข้างล่างดิ
ให้เวลาให้หน่อยว่ากับประมาณว่างั้น
อืมอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
พี่ข้างล่างออกเป็นดอกสวยเลยอ่ะ
ยังไงเอาไปดูข้างล่าง
ไปดู
ไปดู
โอ้
ไป
ตายห่าเพิ่งฉีดสารเมื่อวานออกไปแล้ว
ไหนพ่อพาไปดูข้างล่างหน่อยตรงไหน
ไป
โอ้ อะไรวะทีหลังกูไม่ฉีดสารก่อนแล้วกูไปฉีดเราแบบนี้ดีกว่า ฉีดเมื่อวานออกวันนี้
เนี่ยเต็มหมดเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้โห
ใส่หมดเลยเนี่ย
ทางนั้นเลยเนี่ย
ตรงนั้นแหละ
มาหมดเลยมาหมดเลย
ถึงสูง
กิ่งแขนงแยกออกมาก็มา
ครับ
โอ้ตรงนี้เป็นจุกเลย
เยอะเยอะเยอะดิ
โอ้โห
เยอะพี่คือยิงจะเหมือนกันเลย
คือทุกนิ้วอ่ะ นิ้วเว้นนิ้วมาเลยอ่ะ
เอาละเอาละ
เอาละ
แต่ข้างล่าง
โดนตามทันละส่วนข้างๆโดนตามทันละ
เนี่ย
ขนาดใบเหลืองมาก่อนนะพ่อนะ
ใช่ใช่ทั้งแปลง
พึ่งมากไปนิดนึง
เฮ้ย
พึ่งมากไปนิดนึง
เพิ่งต่อย
พึ่งต่อยเนี่ย
มากับคุณกวินตอนแรกโอ้โห
ครับ
หมอนทองของแท้บอก
หมอนทองของแท้ข้างหลังเนี่ย
คุยกันว่าหมอนทองของแท้
ยังมีร่องรอยหมอนทองของแท้อยู่
ดูดิ ดูเขาออกดิ
ยังไงพี่ยศ
นี่ ทุกสิ่งเลย
โอ้ยข้างบนออกเยอะอ่ะ
เนี่ยเพียบหมดเลยเนี่ย
ให้กล้องเข้าไปแหงนนู่นน่ะ
อันนี้คือคุณพ่อไม่ได้ตั้งใจจะเอาดอกนะปีนี้
ยังไม่คิดว่าจะไม่เอาครับ
<laughs> ต้นโทรมคิดว่าจะไม่เอาดอก
เพราะว่าต้นมันโทรมมาก
เลย
ใบเหลือง
มาเป็นลาวเลยพ่อ
ครับ
อันนี้เรามาใช้ประมาณเดือนกว่าหรือเปล่า
ครับเดือนนี้นิดๆ
เดือนนิดๆนะ
โอ้โห
ได้ใบคืนมาแล้วก็ได้ดอกเลย
ใช่
ทีนี้ว่าถ้าแหมเนี่ยจาก
คือใบเขาไม่ได้รัดเป็นใบเขารัดเป็นยอด <laughs> ยาวตลอดเลย
<laughs> พุ่งอย่างเดียว
รัดออกมาเป็นแขนเนอะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ได้หัวประกาศไปได้ออกมาเป็นช่อ
เขาไม่ได้ทีละใบอะพ่อเขามาเป็นศอก
ครับ เป็นซอก
มาเป็นศอก
อ๋อมัน
เนี่ยตัวนี้ก็ออกเนี่ย
หยอด
เลยทำได้เร็วนะรอบเนี้ย
มาเป็นหยอดเดียวแล้วพอเลย
แล้วมันมีเรื่องแปลกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ใบอ่ะยังไม่ตันแต่ดอกเรามาแล้ว
ครับ ดอกมา
เออทำไมอ่ะ
ถ้าดูได้เลยครับหยอดยังแดงอยู่เลยนะ
ทำไม
ของเขาดีไง
ไม่ใช่พี่
ใบยังเดินดู
ทุกสวนนะที่ว่าที่ใช้อ่ะ
ครับ ครับ
ส่วนมาก
ก็กระตัวกระตุ้นเราไง
มันโอ้โห
ถ้าอากาศเอื้อโอเคนะดูนะ
ตื่นตัว
โอเคเลย
ฮะนี่อากาศมันเอื้อด้วยไง
ใช่
ใช่หลายแปลงของเราตอนเนี้ยเหมือนใบมันยังไม่พร้อม
ตรงนี้ ครับ
ใบยังไม่
แต่ดอกมา
มาแล้ว
ดอกมา
บอกคุณพ่อเนี่ยก็ยังมานะ
มาตั้งแต่เพสลาดเลยค่ะ
ฮะ
เพสลาดปุ๊บมาเลยไม่ต้องรอใบเข้ม
อันนี้อีกเรื่องนึงต้องศึกษา
ครับ ครับ
ออกดอกได้ยังไง
ฮะ
ออกดอกเราก็ยังไม่รู้
แล้วไม่ใช่แปลงเดียว เรามาเจอแปลงคุณพ่ออีก
ใช่
ออกดอกได้ไงก่อนพ่อ
ยังว่าเนี่ย
แล้วออกเยอะด้วย
ต้อง มีการบ้านแล้ว
ต้องมีกันบ้าน
ใบก็ยังไม่เขียวเข้ม
แต่ยังไม่เข้ม
เดี๋ยวมีการบ้านมีการบ้านนะ
ครับมีการบ้าน
อาหารเราพอค่ะคุณพ่อ
ครับผม
คุณพ่อบอกว่ารอบนี้ปิดตำรา
ปิดตำราเลย เมื่อก่อนทำยังไงคุณพ่อเมื่อก่อนต้องรอใบเข้มใบตัน
ครับ ใบตัน
ดอกถึงจะมาใช่ไหม
ครับ
ใบเข้มใบตันลงสาร
ลงสารใช
แต่นี้แต่อาหารพอ่ ปั๊บนี่อากาศเอื้อมาเลย
ลงสารแล้วก็ต้องสะสมอาหารอีกใช่ไหมพ่อ
ฮะ ทุก 3-4 รอบนี่แหละ
โอ้3-4 รอบ
อย่างน้อยๆก็5 ครั้ง7 ครั้ง
โอ้ที่ผ่านมาใช่ไหม
สะสมอาหาร ที่ผ่านมา เป็น
อันนี้เราเร่งรอบมาเลย
นี่3 รอบ
<laughs> ใช้พึ่งเทอร์โบเรา3 รอบ
เดือนกว่าไง
เดือนกว่า
ก็ฉีดทุก10 วัน
ครับ
ใช่
แต่ว่าเห็นนุกบอกบางทีก็7 วัน
7 วัน
เร่งเข้าไป
เร่ง
ครับ
โอ้ใบยังไม่แก่เต็มที่เลย
ครับดูได้เลยครับใบหยอดแดงแดงก็มี
ใบยังไม่แก่กล้องแพนไปยังเห็น
ใบยังแดงอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
เหลืองๆ
ใบยังไม่ตันเต็มที่
ถ้าเราเดินมาเนี่ยคือมันมาทุกต้นนะ
ครับใบนี่ไม่มีโซกเลยนะแปลกแต่ข้างบนน่ะใช่ใช่
ใช่ ไม่สลดเลยใช่ไหมพ่อ
ใบก็ไม่สลดแม่อะไรเลย
แต่มาเฉย
ใบเราจะไม่ตก
ครับ
เราไปดูใบแบบว่าเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเราจะรอใบตกถึงให้น้ำใช่ไหมพ่อ
ฮะ ใช่ใช่ฮะ
ทีนี้เราต้องดูอาการดอกแทน <laughs> ว่าดอกเราเอ๊ะดอกเราแดงหรือเปล่านะ
ก็ผมยังประคองใบอ่อนอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
เมื่อวานซืนผมยังให้น้ำอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้คิดว่าจะเอาดอก
ตอนนี้ไม่รู้จักแล้วใบตันกับกักโศกไม่รู้จักแล้ว
ใบอ่อนก็มา
ครับ
ใบก็ไม่ตัน
ครับ
ดอกมาอีกเอาละปิดตำราเดิมมาก่อนนะ
เอาแล้ว
นะ
ตอนนี้
แค่นี้ก็ต้องเดินหน้าต่อเนาะ
พ่อบอกว่าต้องศึกษาตำราเล่มใหม่อีกแล้ว
ไม่แล้ว
ลุงแดงก็ปิดตำราไปแล้วพอลุงแดงก็ไม่คิดว่าใบมันจะแบบแล้วมันจะมาทั้งแปลง
ฮะ ใช่อ๋อฮะ
อืม
เราเองเสียงดังเนี่ยเราไม่มาก็
เสียงดังเลยไง
เสียงดังเลยโอ้โ
หน่อย
ค
ห
นออกดอกแล้วเสียงดังได้
เสียงดังนะ
เข้าหน้าปากซอยมานี่ได้ยินเสียงลุงแดงก่อนแล้วคน้แรก
โอ
เขาบอกโป้เดียวไม่พอของแดงต้องสองโป้เลย
ต้องสองโป้งเลย
เหรอ ก็เนี่ยใบไม่น่าออกดอกดูดิ
ครับ ก็ดูใบ
ของพ่อเนี่ยโป้งเดียวไม่พอเหมือนกันนะของพ่อต้องสองโป้ง
มันเป็นบางแปลงไงตัวไม่มีมันไม่เคยมีประเภทการอย่างนี้แต่พออากาศเอื่อนนิดเดียวมาเลย
เนอะ
แสดงอาหารเต็มเนี่ยนะ
ใช่ อาหารมันพอ
อาหาร
ครับครับ
ค่ะพ่อ
เต็ม
ครับ
มันคือมันพร้อมจะออกอยู่แล้วเนาะพออากาศมาปุ๊บเขาก็พรั่งพลูออกมาเลย
ครับ ครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่อะไรนะ FC
ฮะ
ผึ้ง
ครับ
ฉีดผึ้งเข้มเข้าไป
อ๋อเข้มเป็นนี่ฮะอ๋อ
โดนผึ้งเข้าไปใบเลยไม่ขยายเลย
ครับ ครับ
ใบอยู่งี้เลย
ฮะ
ไม่กล้ายึกยักไง
อ๋อ
นี่เนี่ยเป็นทุกยอดเลย
ใช่
ครับครับ
ไม่ใช่เพี้ยนะเนี่ย
อ่า
ถ้าใบไหลนี่เราไม่กลัวนะพ่อเนาะ
ครับครับฮะ
เรามีตัวนี้ช่วยอยู่
ถ้ามีอย่างนี้คงจะมีเป็นที่พึ่งได้
ใช้อะไรถามคนข้างหลังใช้อะไร
เนี่
นะฮะ
ยดูไปเนี่ยกลางเลย
มาข้างหน้าหน่อย
แต่มันไม่มีตรงเขียนว่าผึ้งอยู่ในเนี้ย
ที่ผ่านมาค่ะพ่อปีที่ผ่านมาพ่อสะสมอาหารเยอะไหมหลายตัวไหม
ฮะ ฮะโอ้
มันไม่มีผึ้ง
เยอะ
อันไหนอร่อยก็ซอยลงไป
โอ้ อันไหนนัวพ่อใส่หมด
ใช่ที่เขาบอกว่าอันไหนดีใช้หมด
ตะกร้าหนึ่งพอใส่ไหมสะสมอาหารพ่อเนี่ย
ดูรั้วดิบ้า
เขาเรียกว่ารั้ว
ครึ่งท่อนรั้ว
ก็ว่าถังผลิตไม่มีที่ตั้งอ่ะ
ไม่มีที่ตั้ง
ใส่ทีนึงอ่ะ
แล้วมาเจอของเราสะสมอาหารนี่น้อยไหมพ่อ
มันน้อยครับ
น้อยใจหายไหมน้อยใจหายมันจะออกไหมนะ
ไม่น่าเชื่อ
มันจะออกไหมนะ
แต่เขาก็ออกนะ
มานี่สิงห์ใหญ่มาหน่อยใกล้ๆนะ
นี่ใช่ไหมพ่อนี่
ใช่ครับใช่
ใช่เลยโปรแคล
อันนี้พึ่งมาเนี่ย
โปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่เอาหันหลังหน่อย สองตัวนี้เลย
ครับ
ไอนายกับเทอร์โบแพนเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็เพิ่มพึ่งไปอีกตัวหนึ่ง
ใช่
ไม่แต่บินมายังไม่บินมาเดี๋ยวคอยแป๊บ
กำลังบินกำลังบิน
ไปไหนกันเนี่ยสองคนนู่น
ตามไม่ทันเลยขนาดนั้น
ตามไม่ทันเลยโอ้โห
มันโทรมครับโทรมแล้วไม่ได้รัดยอดอ่อนเลย
เนี่ย ที่แรก
แล้วเราไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเติมจากนี้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้ครับ
ไอ้นาย
ใช้เขาอย่างเดียว
เทอร์โบแพน
ครับ
พึ่งเทอร์โบ
ครับ
โอ้โหสามตัวจบเลย
กะว่าแปลงนี้เอาของบริษัทนี้เต็มๆเลยแปลงทดลอง
เอาบริษัทมายืนหน่อยบริษัทมายืนหน่อยอะไรเดียวๆ
เอาอย่างนี้
อันนี้บริษัทนี้ใช่ไหมเนี่ย
ซันโฮโมเดล
บริษัทนี้
หลังจากนี้ไปก็คงเป็นตัวนี้
เป็นไงคุณพ่อซันโฮโมเดลเราดีไม่ดี
ครับผม
ดีไหมครับ
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจโอ้โห
เยี่ยมไหมพ่อ
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมนะ นี่
ไม่ไปค่ายอื่นแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับไม่ไป
ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูในเข่งที่คุณพ่อสะสมมาหน่อยใส่อะไรยี่ห้ออะไรบ้าง ถามพี่นุคุณพ่ออย่างนี้สินค้าซันฮงเราดีไม่ดี
ดีครับ
เยี่ยมไม่เยี่ยมโอ้โหสุดยอดจริงๆดอกทะลักขนาดนี้ไม่ดีได้ยังไงใช่ไหมพ่อ กัดฟันกัดฟันมีคนอิจฉานะพ่อนะ
นี่ของแดงก็ออกเงี้ย
มีคนอิจฉานะแกล้งฮัลโหลแล้วแกล้งฮัลโหลแล้ว
เช้าผมวิ่งไป
แกล้งฮัลโหลไปคนแล้ว โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ